สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สี่ มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แม่ใหญ่ใหม่เจวัน Official ค่ะ ตอนนี้ เนื่องจากกล้วยค่ะ กินไม่ทันนะคะ มันช้ำหมดแล้วนะคะ สุกงอมเต็มที่ แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยเอามาทำ จะทำกล้วยตากค่ะทุกคน เตรียมตะกร้าจะไปทุ่งนาแล้วนะคะ เตรียมตะกร้าเตรียมห่อข้าว กับข้าว จะไปทุ่งนาแล้วแต่ มาเห็นกล้วยก็เลย ถ้าไปแล้วจะไม่ทันแดดนะคะ เราก็เลยจะมาทำกล้วยตาก กล้วยตากของเราก็จะมีกล้วยสุกนะคะ แล้วเราก็เตรียมน้ำสะอาด ด้วยแล้วก็เติม เกือบเกือบเต็มนี่แหละค่ะ เต็มไอ้หม้อนะคะ แล้วก็เกลือนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปในน้ำเพื่อไม่ให้มันแร่มันดำนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาปอกกล้วยนะคะทำ ปอกกล้วยให้เสร็จนะคะ ล้างให้สะอาด แล้วก็ เอาขึ้นจากน้ำแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอาไปตากค่ะ เราก็จะตากทั้งหมด สามถึงสี่แดดแล้วแต่ว่าจะแดดแก่ไม่แก่ ถ้าแดดดีๆก็สามแดดนะคะ วันที่สามที่เราจะ เก็บนะคะ ตอนเช้าเราไปตาก ตากเสร็จปุ๊บเราก็เก็บใส่ ภาชนะแล้วใส่ตู้เย็นค่ะ พอมาใส่ตู้เย็นเสร็จตอนเช้าเราก็ไปตากอีกนะคะ ก่อนตากวันที่สองเราก็จะมาทับนะคะ ให้แบนๆก่อนแล้วก็ไปตากนะคะ วันที่สอง วันที่สามแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็วันที่สามเราก็เอาออกก่อนที่จะตากวันที่สามเราเราจะเก็บแล้วนะคะว่าเราจะไม่ตากอีกแล้วเราก็จะใส่ เอาน้ำเกลือค่ะหนึ่งถ้วยเนาะหนึ่งถ้วยแล้วก็เกลืออีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่ใส่น้ำผสมกันแล้วก็เราจะ เอา กล้วยนะคะ มาค่อยๆล้างนะคะ ชุบน้ำเกลือก่อนเอาไปตาก ตอนเย็นเราก็เก็บใส่ภาชนะใส่ตู้เย็นไว้กินนานๆได้นะคะ ก็จะได้กล้วยตากที่อร่อยๆนะคะ นี่ค่ะ เนื่องจากมันช้ำเราก็จะปอกนะคะ ปอกก่อน เอาเส้นใยออกค่ะ เราลอกเส้นเส้นใยออก อันไหนมันช้ำเราก็ใช้ปลายมีดนะคะ ขีบออก นี่ค่ะ เราก็ค่อยๆทำ ลูกไหนมันใช้ไม่ได้เราก็ให้ไก่ค่ะ บางวันถ้าเกิดเหลือใช้ก็ เอาไปโยนให้ปลากินนะคะ สำหรับข่าวข่าวนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ยินดีกับพ่อการชัยวิไลศิลป์ค่ะ ยายไล่ได้เป็นผู้จัดการอันสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง ยายไล่ผู้จัดการ อันต่อไปนี้ วงหมอลำที่น่าจับตามองอีกวงหนึ่งก็คือ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ทุก ทุกท่าน เอฟ ซี รู้สึกว่า จะพัฒนา บอสโจจะพัฒนาแล้วปรับปรุงได้แบบตื่นเต้น ตื่นเต้นระทึกใจค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าอย่างศิวดลบ่แม่นง่ายเด้ เอาไปเป็นผู้นำทีมค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์ พอมีพระเอกวัดมีน้องมานะค่ะอีกคน แล้วก็อีกคนก็คือน้องนัทสุรศักดิ์ค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ดูแพงขึ้นทันทีนะคะ สำหรับสายตาไม่ใช่ไม่เด้ สุดยอดอีหลี พระเอกวัดไปค่ะ อัน พ่อใหญ่การไซก็ไป นะคะ ผู้ที่ดีดีดีใจที่สุดจะหายเหงาก็คือน้องป๋อมแปมนะคะ <laughs> น้องป๋อมแปมว่าโอ้ยอีหล่าเหงามาโดนอยู่กับไอ้ฮอตดี้ เออพระเอกฮอตดี้นะคะ แล้วแล้วเหงามาหนึ่งฤดูกาลค่ะ สำหรับปี ปีต่อไปลำเพลินโชว์ ไม่ใช่ไม่ก็สิได้ไปเยี่ยมไปยามอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่า แฟนก็จะเกษียณกันยานี้นะคะ ต่อไปก็จะติดตามทั้งสองวงนะคะ อันนางเอกออมแอมกับสีเหงาบ่เนาะ <laughs> พระเอกวัดไปแล้วพระเอกคู่ขวัญเพิ่นแต่ไม่เป็นไรค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ น้องอุ๋งอิงนำทีมนะคะ แล้วก็พี่ออมแอมนางเอกสุสายใยค่ะ แล้วก็แม่แม่แม่พญาทั้งหลายยังอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการ อมองนะคะการบริหาร สายตาของผู้บริหารสุดยอดสุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลียอมรับบอสโจ แล้วบริหารงาน วงหนึ่งวงสองก็ เครือข่ายเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์และสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือใจไหมมียังไม่ถือใจไหม ถือถือใจกับการปรับปรุงครั้งนี้มากๆนะคะ มีโอกาสเด้บ่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูตาราง ไม่ยังไม่จะไปเช็คตารางก่อนว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์อันไปแหงบักลาไหมพระเอกวัดไหม ไปหาไอ้กำลังใจบักลา บักลานะฮักบักลาวัดนะฮักหลายนะคะ ตาฮักตาแพงเราตามน้องอุ๋งอิงค่ะทุกท่าน แม่ยังไม่ตามน้องอุ๋งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอีหลาน้อย อันดับแรก ตามไปก็เฮ็ดให้แม่ใหญ่ใหม่รู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็รู้จักพระเอกรู้จักคนนั้นคนนี้นะคะ ก็เลย รู้รู้สึกอัน ใกล้ชิดผูกพันไหม แล้วก็พระเอกวัดนี่น่ารัก บอกว่าน่ารักตัวจริงยิ่งน่ารักนะคะ ติปมือให้หนาห้านยี่สิบบาทดิถ่ายรูปจนคุ้ม <laughs> เดี๋ยวลาที่ให้ให้หลายๆ อันนี้ไม่ใช่ไม่พ่อกับเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดพ่อกับเจ้าของแด อัน ติปมือยี่สิบบาทเนาะติปติปจนเบิดแล้วเนาะ บัดที่นี่ลาสิทายให้หลายๆ ได้ได้แต่รูปงามๆ โอ้ย สุดยอด แล้วบ่ได้ฮิเด้บ่มีตังค์เราก็บ่ได้ว่าเด้พระเอกวัดอ่ะ เออ ว่าแต่ควัก อืม แม่แม่อันลาสิทายให้ดีๆ ว่าซั่นตาฮักตาฮักพี่น้อง ถ้าไปใกล้ชิดแล้วจะหลงไหลนะคะ ดีใจมีความสุขกับบ้านเด้ บ่ว่าน้องออมแอมบ่ว่าอันแม่ลุงละพานะคะ อ่านางเอกสู่สายใยนะคะ ทุกคนนั่นล่ะตาฮักทุกคนค่ะน้องมะนะ น้องมะนะนี่ก็ตาฮักตาฮัก อืม ยิ้มเปยยิ้มเปย ความน่ารักของทุกคนนะคะ มาไล่กะไก่แตกล้านแล้วของอีหลาน้อยอุ๋งอิงล้อพ่อใหญ่การใส่อ้าวเว้าไปเว้ามาเบิดแล้วบัดทีนี้ อันไหนมันช้ำๆเขาก็เจียนออกแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็ตากได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่ใหญ่ใหม่ตากอยู่ในตู้อบโซลาร์เซลล์นะคะ ตากกับบักม่วงหนึบหนับอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปตากกระด้งเดียวกันก็เสร็จเลยนะคะ เรียบร้อยเลย แต่อันนี้มันช้ำ แม่ใหญ่ใหม่อาจจะไม่ล้างน้ำสะอาดนะคะ ให้น้ำเกลือเป็นการถนอมอาหารไปในตัวจะตากอย่างนี้เลย จะไม่จะไม่ล้าง จะไม่ล้างน้ำสะอาด เพราะว่าดูแล้วแบบให้เขาถนอมอาหารตรงตรงนี้ไปในตัวนะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเอาอันกล้วยไปตากก่อนจ้า ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ